โอเค ทุกคนกลับมากับช่อง Pipung Khunpee ฮะ แล้วก็อันนี้เป็นการแข่งรอบ สี่ ทีมสุดท้ายครับผม อ่าผมก็อัดหน้าจอเหมือนเดิมฮะ เรามาอยู่กับคุณเบทอาร์ฮะ ซึ่งเราเล่นตอนซ้อมไปแล้วเนาะ อ่า แล้วก็คนคุมห้องตอนนี้คือคุณผัดพริกแกงไก่ฮะ จริงๆเขาเขาตึงมากเนาะ แต่วันนี้คือผมซ้อมมา เยอะ แต่แต่ถามว่าเก่งขึ้นไหมก็ก็ไม่ แต่อาจจะได้ทบทวนอะไร เยอะหน่อย ปกติไม่ค่อยได้ทบทวนอะไรแบบนี้เนาะ อ่าเรามาดูรอบที่หนึ่งครับผม เกาหลี อ๋อแล้วเขาเล่นสไตล์เดียวกับเราด้วยไง อ่าและ เอ้ย ผมว่ายากละ ลาวสองบราซิล ดูเสาไฟก่อนครับผม ต้นไม้นี้เป็นต้นไม้โซนเหนือ อ่า ถ้าเขากดเร็วเขาอาจจะกดโซนเหนือเหนือ ผมกดเยื้องแบบ เนี่ย เยื้องโซนเนี่ย ต้นไม้มันมันให้มากเลยนะ โซนเหนือเหนือ let's go อ่าตอนแรกผมกดโทคันตินใช่ไหมแต่ว่า ผมย้าย ผมไม่คุ้นว่าโทคันตินมีภูเขาแบบนี้ ผมเลยกดบาเฮียตะวันออกไป อันนี้คล้ายๆเอ่อ เอ่อเม็กซิโกตอนใต้หรือไม่ก็ตอนตะวันออกเฉียงใต้ครับผม เพราะว่าผมกดตะวันออกเฉียงใต้ก็ได้นะ เนี่ยโซนโซนเวราครูซอะไรแบบเนี้ย ถ้าเป็นโคลอมเบียทะเบียนส่วนมากจะเป็นสีเหลืองเนาะแต่นี้ทะเบียนไม่ใช่สีเหลืองผมเลย ไม่เอาโคลอมเบียมาคิดนะตอนนี้ อ่าโอเค เรียบร้อยครับผม อยู่เม็กซิโกตอนตอนออกเฉียงใต้จริงๆฮะแล้วก็ ขึ้นนำแล้วครับผม อ่ากด จี จี เลยฮะตอนนี้ฮะ โอเคฮะตอนนี้คุณเบทัสกดสติ๊กเกอร์มาแล้วแล้วก็ มาเล่นเกมที่สองฮะตอนนี้ อ่าเสาไฟตุรกีครับผม อ่าทำไมรอบนี้ผมกดก่อนนะปกติจะคิดนาน โอเคฮะกดตุรกีตอนใต้ซึ่งก็เป็นไปได้เนาะ ทุ่งหญ้ามันทั้งประเทศเลย <laughs> ตุรกี ไม่ค่อยจะแน่ใจเท่าไหร่ แต่การที่กดตรงกลางก็คือโอเคกว่าฮะ แคมโบ เนาะ บ้านหลังนี้บ้านคล้ายอัคเครครับผม พระอาทิตย์อยู่ทิศเซา แต่ทำไมทำไมบ้านมันเหมือนอัคเคร ผมจะกดอัคเคร อ่า โอเค <laughs> เมื่อกี้พูดมาทำไมพระอาทิตย์อยู่ทิศเซาแล้วก็ผมจะกดอาเครเรียบร้อยฮะฟิลิปปินส์ครับผม อันนี้ขับรถเลนซ้ายใช่ไหมฮะ ก็น่าจะเป็นตัว ยู เค ฮะ ตอนนี้ ยู เค หรือไอร์แลนด์ ผมว่า ยู เค นะ สองพันยี่สิบสาม เนี่ย ผม hedging ตรงเบอร์มิงแฮม กดใกล้ๆกัน อืม โอเค ต่อไปรอบสี่ครับผม ต้นไม้ อันนี้น่าจะบราซิลจริงแหละ <laughs> ถูกไหม ต้นไม้ หญ้าแบบนี้ ต้นไม้แบบนี้มันมันทรงแบบทรงทรงโซนเนี้ยทรงโซนเนี้ย <laughs> กดตรงไหนของตรงนี้ดี ผมว่ากดกดแถบไหนก็ได้ไม่น่าไม่น่าจะเสียหายมากฮะ เออ มันก็อยู่โซนนี้นะ แต่ว่าคุณเวลาสกดใกล้กว่าตอนนี้ฮะ รอบห้า เอ่อฝรั่งเศสไหม อ่าป้ายรถเมล์ของเยอรมันแต่ เดนมาร์กเหรอ คือคือเนี้ยเหมือนเดนมาร์กแต่เนี้ยเป็นป้ายรถเมล์เยอรมันหรือว่านี่ไม่ใช่เยอรมันธงข้างหลังเป็นธง แดงขาวเอามันไปโปแลนด์ให้ละ เอาละฮะ เดนมาร์ก ไหม หรือผมกดเยื้องเดนมาร์กแบบ เยอรมันเยื้องเดนมาร์กอ่ะลองตรงนี้ อู้ ว้าวโอเค insane guess ทั้งคู่ฮะ เยอรมันข้างบนครับผมเพราะว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างเรียบเนาะ South Africa ผมไม่รู้ว่าตรงนี้คือตรงไหนใน South Africa คิดเหมือนกัน <laughs> โอเค โอเคฮะ คงไม่น่ามีใครไปกดแบบตอนใต้นะ ต้นไม้แบบนี้ค่อนข้างแรฮะ อันนี้ อาเจนเหรอ ทำไมอีสมีภูเขาครับผม หรือ South Africa อีกแล้ว เพราะ South Africa อีกแล้ว แล้ว East มันมีภูเขา ลองตรงนี้ let's go let's go ฮะ อ่า จริงๆเราน่าจะต้องเล่นอีกหลายรอบเลยเนาะ เพราะว่าเขายังเลือดเต็มอยู่ แต่ว่าผมเลือดน้อยแล้วครับผม อันนี้คล้ายๆสเปนใช่ไหมเนี่ย อันนี้เป็น Yellow Reflector เนาะ แล้วก็เป็นเกาะในสเปนเหรอ เกาะไหนในสเปน ไม่น่าใช่พาวมา ถ้าเกาะ เราทะเลอยู่ North East ว่าตรงนี้เป็นไปได้อยู่ ลองลองเสี่ยงดูฮะ Let's go ฮะ Region Guest Canary ครับผม เอ่อ รอบที่เก้าฮะ ยู เอส เอ แคนาดา ต้นไม้คล้ายทรงทิศเหนือของอเมริกาแคนาดาเลยครับผม แต่ว่ามัน เอ็น เอ็ม พี ซี ในประเทศเนี้ยผมผมไม่ชอบเลย คืออะไรมันเกิดขึ้นได้อะแบบมันมันมันออกตรงนี้ได้หมดเลย <laughs> อันนี้คือสิ่งที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ กับการที่เล่นอะไรแบบนี้ฮะ แต่ว่ามันคือเกมครับผม ผมเยื้องตรงนี้ดีไหม ตรงนี้มันไม่มีภูเขาแล้ว แต่มันมีเนินๆ โอเค ผมเราไม่ชอบอะไรแบบนี้เลยฮะ แต่ก็เรียบร้อยครับผม จี จี ฮะ อ่า นิวบันสวิก สุดยอดฮะ ตรงนี้ อ่า เกมที่สองครับผม คุณเวทาสตีเสมอเป็นหนึ่งต่อหนึ่งฮะ โอเค ราวที่หนึ่ง ประเทศไทย ถูกไหมฮะ normal insulator แต่ว่าต้นไม้แบบนี้เหรอ ผมผมจะไประยอง insulator มันไม่ค่อยคล้ายภาคใต้ครับผม แต่ต้นไม้มันคล้ายอะ What the f ฮะ <laughs> คือผมไประยอง แต่คุณเวทัสก็ไประยองไง คือ คือมันคล้ายระยองมากครับผม อันนี้ฟิลิปปินส์มีอะไรบอกไหม ไม่มีเนาะ มีบอกแค่ว่าทิศตะวันตกเป็นทะเลครับผม ว่า hedging ทุกที่อะตรงเนี้ย อย่าบอกนะ ห้าจุดสี่ โอเค โอเคฮะ เอ่อ ผม hedging ทุกที่ฮะ เมื่อกี้อาจจะมีชื่อเมืองเขียนเนาะ อันนี้มันมีเสาแรงสูง ถนนแคบส่วนมากจะเป็นยุโรป เอ่อ ไทยปีไหลสองพันยี่สิบ วัต สองพันยี่สิบสอง พระอาทิตย์อยู่ทิศใต้ คิดเยอะๆฮะ โปรตุเกส <laughs> โอ้โห ยาก ยากจัด โอเคฮะ รอบสี่ครับผม รอบสี่ ทะเบียนคล้ายๆไอดาโฮเลย เนี่ยทะเบียน ทะเบียนเนี่ย ทะเบียนนี้ก็คล้ายครับผม ผมว่าไอดาโฮ เราทิศนอตมีภูเขา หวังว่าผมจะไม่ใช่จำทะเบียนผิดนะ ถ้าจำทะเบียนผิดก็อาจจะ <laughs> ฮ่าๆหน่อยฮะ <laughs> วอชิงตันครับผม วอชิงตันนี่จะมีสีแดงข้างบนเนาะ แล้วก็สีขาวข้างล่าง แต่เมื่อกี้ทะเบียนน่ะมันมีสีน้ำเงินอยู่ข้างล่างถูกไหม หรือจริงๆผมแค่ตาฝาดเฉยๆ ต้นไม้คล้ายออสเตรเลีย รถสีแดง เวสหรอ นี่ไม่ใช่สีดินเวสฮะ แต่ว่าเป็นไปได้ ผมขอกดตรงนี้แล้วกัน มันมีรถสีแดงอยู่ตรงนี้ เราคิดเหมือนกัน อีกแล้วฮะ อืม อินเดียครับผม อินเดีย ต้นมะพร้าวต้นตาล จริงๆผมอยากกดแบบเยื้องเนี่ย อันตราประเทศ แล้วมันก็เยื้องใต้เลย ไม่งั้นก็ออกตรงเนี้ย คือต้นไม้เป็นโซนนี้ได้ แต่ผมขอตัดสินใจจะกดเยื้อง something โอเคฮะ เอ่อ นั่นเราเหลือน้อยกว่าครึ่งแล้วเนาะ ต้นตาล ต้นตาลก็อยู่ในโอดิชาได้เหมือนกันครับผม อันนี้คล้ายๆเปรู ถูกไหม หรือบัง บังกลาเทศ ไม่น่าใช่เนาะ อินโดนีเซีย ไม่น่าใช่เนาะ ผมว่าเปรู เป็นไปได้ ถ้าผิดก็ช่างมันฮะ <laughs> ถ้าถูกก็โอเคไปฮะ รอบนี้ค่อนข้างยากเนาะ ไทยครับผม ทั้งอินโดทั้งเปรูฮะ แต่เป็นไทยฮะ แบบ middle of nowhere เลยฮะตอนนี้ อันนี้ฟิลิปปินส์ต้นไม้มะพร้าวเยอะผมขอกดล่างนะ คิดเหมือนกันอีกแล้ว โอเคครับผม อืม รอบที่เก้าฮะ เอ่อ อาร์เจน บราซิล เม็ก เม็กเหรอ บราซิล ทิศ ทิศใต้เหมือนไม่มีตัว โอเค อาร์ จี ดี เอส อ่า ใช่ใช่ใช่ถูกต้องแล้วฮะ อาร์ จี ดี เอส เอ่อ ใช่ <laughs> ใช่ ใช่เลย ใช่เลย อาร์ จี ดี เอส เป็นต้นไม้แบบนั้น ทุ่งเรียบๆ ถูกต้องเลยฮะ คุณเวทัสคิดถูกแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ นี่ผมคิดไม่ออก จิ้มรัดใกล้ๆมาโตคอสโซไปพารานะใช่ไหมพารานะเกมสี่ Ready ไหม Ready ฮะ Let's go นี่อะไรนะ คุณเบทัสนำ สองหนึ่ง ครับผม ต่อไปเกมสี่ฮะ รอบที่หนึ่ง พระอาทิตย์อยู่ทิศใต้ บ้านนี้ อิตาลีเหรอ สเปน อิตาลี หรือจริงๆพระอาทิตย์ไม่ได้อยู่ทิศใต้ฮะ เคนยาเป็นไปได้ไหม คง คงไม่น่านะ บ้านมันเป็นบ้านแบบ บ้านทรงเนี้ย โอเค มันพระอาทิตย์ทิศใต้แล้วก็เมดิเตอร์เรเนียนนะก็กดประเทศที่เมดิเตอร์เรเนียนเนาะ อันนี้ สองพันอะไรอ่ะ เยอะไหมฮะ เยอรมันเหรอ หรือเดนมาร์ก สองพันอะไรไม่รู้ฮะ อ๋อ let's go เยอรมันไหมฮะ เนเธอร์แลนด์ what เนเธอร์แลนด์ฮะ ต้นไม้มันคล้ายเยอรมันมากเลย เมื่อกี้นี้ อันนี้คล้ายๆอินโดนีเซียครับผม กดเกาะชวาแล้วกัน บ้านมันคล้ายเกาะชวา โอเค เอ่อ ไปรอบที่สี่ฮะ อันนี้บราซิลเนาะ ต้นนี้มัน เวท มาโตกอโซไหม หญ้าสูง มีต้นแบบต้นปารากวัยปาล์ม ผมอยากกดห่างตรงนี้มาก เนี่ยไอ้ต้นเนี่ย แต่ก็มีต้นนี้เหมือนกัน เอ้า แล้วปารากวัยปาล์มไปอยู่ตรง โอเค คือปารากวัย ปารากวัยปาล์มมันอยู่ตรงนั้นนะ ควรอยู่ตรงนั้นถูกแล้ว แต่มันมีต้นไม้ต้นหนึ่ง มันเหมือนต้นไม้ทิศเหนือครับผม อันนี้น่าจะภูฐานเนาะ ถูกไหม อ่า เขา กดไปเลยเหรอ อ่ะ ผมกด ผมกดตรงกลางเนี่ย <laughs> ผมกดตรงกลางเหมือนกันนะ ไม่ทันได้คิดฮะ เห็นภูเขากับเห็นถนนแบบนั้นก็คือภูฐาน รอบหก ยุโรปครับผม เสาตรงนั้น อันนี้กล้องเจนสามไหมฮะ เยอรมันโปแลนด์ โปแลนด์เป็นไปได้ มันมี มันมีเนี่ย คล้ายๆโบสถ์เนี่ย ไม่งั้นผมกดแบบเยื้องซ้ายๆหน่อย ลิถูโอเค โอเคฮะ อ่า ลิทูเอเนีย อันนี้ เวท ทำไมต้นไม้มันมีต้นไม้เมตาทุกต้นเลยฮะ แบบว่า ไม่ใช่สิ่งที่ควรจะอยู่เลย <laughs> ในในสถานที่ตรงนี้ฮะ แบบว่า <laughs> ผมน่าจะห่างอะ มีหลังคากระเบื้อง ให้ผมกดลำพุงดีไหม Let's go Let's go ฮะ มีหลังคากระเบื้อง แล้วก็มีหลังคาแบบสังกะสี มี เอ่อ อะไรนะ อ้อยปาล์ม นี่อะไรเดนมาร์กเหรอครับเนี่ย หรือเบลเยียม คือ เนี่ยถ้าผมเจอไอเนี่ย ผมจะตอบเบลเยียม ไอเนี่ย ที่ผมวนเมาส์อะ โอเค โอเคครับผม อ่า สองสองฮะ ตอนนี้เสมอกัน เมื่อกี้ค่อนข้างยากเนาะ เบลเยียม ครับ อ่า เลดี้ฮะ อืม ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้ <laughs> ผมผมไม่ชอบอะไรแบบนี้เลย ถ้าตาม meta กด เอ็น บี แต่ถ้าสวน meta เนี่ย กดนิวยอร์ก กดนิวยอร์กได้จากต้นไม้และภูเขา แห้งๆแบบเนี้ย มันถ่ายในฤดูใบไม้แบบใบไม้ร่วง แล้วสีสีต้นไม้มันเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าถ้าเชื่อหม้อแปลงอะกดนิวันวิก แต่ผมว่าไม่ใช่ ผมว่าเฮดจริง Let's go Let's go ฮะ เอาละ เอ่อ B-type อัลเบเนีย มอนเต ถ่ายปี สองพันสิบหก ใช่ไหมครับผม ใช่ฮะ อัลเบเนียก็มีนะ แต่มอนเตก็มีไง นี่อัลเบเนียหรือมอนเต ผม ผมไม่รู้ว่า <laughs> อัลเบเนียหรือมอนเต ในที่สำคัญที่สุดคือผมไม่รู้ฮะ มันอาจจะเป็นอัลเบเนีย What the ฮะ อะไรวะ <laughs> อะไรครับเนี่ย โบลิเวีย เอ่อ ลาตินอเมริกา ผมว่าต้นไม้ต้นเนี้ยมันลาตินอเมริกา โซนใต้อะชิลี ไม่มั้ง โคลอม พระอาทิตย์มันเข้ามาจากโซนทิศเหนือ โบลิเวีย เปรู เพราะว่าเปรูก็ได้ เปรูเหรอ หรืออาร์เจน เป็นไปได้หมดเลยครับผม ผม ผมไม่รู้อะ ผมว่าทวีปนี้แหละ โอ้ โบลิเวีย โอเคครับผม เออ ผมเห็นต้นไม้มัน ต้นไม้ยังไงก็ลาตินอเมริกาครับผม แต่ว่าค่อนข้างยากอะเอ้ย เพราะว่านี่ นี่แวนคูเวอร์ไอแลนด์ ใช่ แล้วผมจะเจอกับคุณเวทัสแน่นอนฮะ เพราะว่าผมจำวันนี้ได้ หม้อแปลงก็ถูกต้องฮะ เพราะว่าใช่แหละ Let's go มันแวนคูเวอร์ไอแลนด์ไว้มากฮะตอนนี้ มันต้นสน แล้วก็มีต้นแบบ ต้นคล้ายๆต้นใบสีเหลืองๆอะละ ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้ฮะ สเปน อิตาลี กรีซ เป็นไปได้หมดเลย แล้วเลือดเหลือเท่ากันไง คนใดคนหนึ่งกดถูก อีกคนกดผิดนี่เรียบร้อยฮะ ผมไม่ชอบอะไรแบบนี้จริงๆ แบบ ไอ ไอแมปเวนเนี่ย ไอแมปเวนเนี่ย ผมจะกดสเปน เพราะเสาไม้ แต่เป็นกรีซได้นะ โอ้ what สเปน สเปนครับผม ศูนย์ห้าศูนย์ อ้าว ภาษาอิสราเอล อ่า อิสราเอล ถ้าแห้งๆ แล้วเป็นภูเขาฮะ ผมแนะนำให้กดตรงแถบๆนี้ครับผม หรือไม่งั้นก็แถบนี้ แต่ผมไม่กด คือเซนส์ เซนส์ผมมันบอกว่าตรงนี้ จากการที่เล่นมานะ แต่ แต่มันก็แอบแอบคล้ายตรงนี้ หรือผมจิ้มแม่งตรงกลาง ช่าง ช่างมันฮะ <laughs> ช่างมันฮะ <laughs> โอเคฮะ มีป้ายสโล มีสามเหลี่ยม เป็นของ ยู เค เนาะ เป็น ยู เค แบบนี้ผมก็ hedging ตรงนี้อย่างเดียวฮะ แล้วก็คุณเวทัสก็ <laughs> hedging hedging ที่เดียวกันฮะ โอเคก็ผมคิดเหมือนกันฮะ ลาวแปด เอ่อ ต้นไม้ ยู เอส ไอเนี่ยมัน Southern Pine ถูกไหม มันเป็นไปได้ทั้งมิสซิสซิปปีแล้วก็ตัวคาโรไลนาตรงนี้ ผมกดแบบจอร์เจียเหรอ ไม่อะสีดินอะสีดินมันควรตรงนี้ ไม่งั้นก็ตรงนี้ไปเลย ตรงนี้ไม่ค่อยมี โอเค อาลาบามา แล้วโดน เก้าสิบสามอะ อ่า รอบเก้าครับผม อะไร กรีซ ไม่ นี่มันภาษาซีรูลิก เซอร์เบีย นอร์ทมาซิโดเนีย ไม่ มันคือกรีซถูกแล้ว ตรงนี้มันมีตัวอักษรกรีกอยู่ ถูกต้องแล้ว ตอนแรกผมเห็น ผมอ่านไอ้ป้ายทางขวามันมีแบบ ใครมันจะกดเอเทนนะ ผมถามจริง <laughs> รอบรอบแบบนี้อะใครมันจะกดเอเทน <laughs> โอเคฮะ ผมเกือบไปนอร์ทมาซิโดเนียแล้ว อันนี้คล้ายๆบังกลาเทศที่ผมจากตัวเสาไฟฮะ แล้วก็มันไม่น่าจะมีอะไรอะ มัน สองพันยี่สิบสาม ผมกดแบบเยื้องซ้ายๆตรงนี้แล้วกัน อยู่นี่เว้ย <laughs> โอเคครับผม คุณเวทัสกดเยื้องชาติกรรมเลยฮะ ผมไม่รู้ว่าจากอะไรฮะ อันนี้เสาไฟคล้ายๆอิตาลีฮะ อิตาลีปะ North East มีภูเขาครับผม ผม hedging water ได้ไหม หรือนี่ไม่ใช่อิตาลีเขาคุณเวทัสกด จี จี มาแล้ว ผม water head let's go <laughs> ผมกดแบบ เอ็ม เค อะผมเผื่อแบบ เผื่อตรงนี้ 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 อ่า <sighs> เหมือนเกมนี้ไม่ใช่เกมของผมฮะ <laughs> รัสเซียโผล่มาแล้วครับผม มันมีดอกไม้อะมันมีดอกไม้แล้วมันมีต้น คือผมควร hedging ไปตรงนี้ คือมันไม่ใช่ไง ทำไมมันมี มันมีอะไรอะตรงนี้ไม่ใช่ ตรงนี้ถ่ายหน้าหนาว ตรงนี้เข็มทิศผิดฮะ หรือเบลคันเหรอ Wait ผมว่าเป็นไปได้ ผมเคยลงมาตรงนี้ แล้วมันใช่ Let's go ไม่รู้แล้ว อะไรจะเกิดขึ้นช่างมันฮะ อ่า เซนต์ปีเตอร์ฮะ แล้วผมจบปะเนี่ย ไม่จบ ไม่จบฮะ สองร้อยหก <laughs> สองร้อยหก เหลืออยู่ก็ต้อยหนึ่ง มัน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 แอบคล้ายๆเนาะ เอ่อ ทำไมไทยอ่ะ ผมเจอต้นไม้นี้ผมกดเยื้องภาคเหนือแล้วกันฮะ ไอ้ยาเขากดในอ่าวไทย <laughs> โอเค <laughs> กดในอ่าวไทย โอเคครับผม โอเคฮะสำหรับรอบสี่คนสุดท้ายครับ คุณเบทัสชนะไปครับผม แล้วก็เข้ารอบชิงไปฮะ เป็นสองคนสุดท้ายเนาะสำหรับทัวร์ NMPZ ฮะ จบคลิปเรียบร้อยครับผม คุณเบทัสฮะ จบเกมด้วยสกอร์สามต่อสองฮะ กับ Pipung Khunpee ฮะ แล้วก็ใครอยากกิน soft cookie ฮะ ก็สามารถเข้าไปใน IG dookdee_cookie ได้เนาะ แล้วก็ใครที่อยู่แถวๆบางซื่อครับผม สามารถไปกิน soft cookie ได้ที่ร้านตากแดดคอฟฟี่ฮะ ทุกๆวันเสาร์เลยฮะ โอเคครับ เอาไว้คลิปนี้ลงคลิปแล้วครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันคลิปหน้าฮะ